สวัสดีครับ เจอกันเลยครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มารีวิวนะครับหัวปลูกอ้อยนะครับรถเล็กนะครับใส่รถรถรถไถรุ่น L นะครับ L สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับห้าสิบถ้าเป็นยันมาก็ สี่ห้า สี่เก้า ห้าหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นจุมพลนะครับจุมพลเกษตรยนต์ครับ ใส่รถรุ่นเล็กนะครับสองหัวปลูกนะครับ นี่ครับสภาพอย่างนี้นะครับเดิมๆครับเดิมโรงงานครับไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ครับสีสันเดิมๆครับใช้ใช้งานน้อยนะครับ เน้นจอด <laughs> เน้นจอดนะครับตัวนี้ สภาพประมาณนี้ครับ ราคาต่อรองได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด นะครับ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ